ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามยายฝันแม่นนะครับแม่ตุ๊กนะครับ ฝันว่าได้ เห็นช้างออกลูกอะไรเนี่ยแหละครับครับ ทางช่องก็เพิ่งมาทำเป็นครั้งแรกนะครับผมครับใครที่เข้าแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คุณแม่บอกว่าถ้าคุณแม่ได้ฝันแล้วคุณแม่จะฝันแม่นนะครับผมปกติก็ไม่ค่อยได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลขเท่าไหร่นะครับเนาะคุณแม่จะฝัน2รอบนะครับคือฝันเห็นงูด้วยแล้วก็ฝันเห็นช้างด้วยเอาความฝันของแม่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมครับผมอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าบ้านแม่อยู่ติดถนนอาจจะมีเสียงดังรบกวนนะครับผมอาจจะไม่ชัดบ้างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามความฝันของคุณแม่กันครับผม
คุณแม่ตู้ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า อันแม่ก็ฝัน
ว่าจังไดแม่ฝันบ่ค่ะ
อันว่าอันลูกชายน่ะขี่ช้างเทิงหลังช้าง
ลูกชายแม่น่ะ
ลูกชายแม่น่ะขี่เทิงหลังช้าง ขี่ไป ไกลเติบบัดนี้ช้างก็เลยเมบ
อืม
เอ้า มันนอนลงอะนะ
โอ้มันนอนลง
อืม
นอนลงเมบเปะลง
ค่ะ
เอ้ามันคือนอน <laughs> มันสิออกลูกว่าซั่น
เออ
ยายว่าน่ะ บัดนี้มันหลดเบ่งเนาะ
เออมันเบ่งออกลูก
เบ่ง ลูกออก
โอ
พอรอดอ้อกมา แล้วบ่ถ้วน เลขอัน
แต่ว่าตอนเบ่งออกลูกลูกชายแม่ก็ขี่อยู่เทิงหลังช้าง
ขี่อยู่เทิงหลังหั่นล่ะแต่ว่ามีเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่ทางก้นช้าง
โอ้มีเด็กน้อยย่างนำก้น
เด็กน้อยนั่ง บ่นั่งอยู่ทางดากช้างแหมทางก้นมันน่ะ
โอ้นั่งเบิ่งเลย
นั่งไปนำมันลูกชายน่ะ
โอ
อืม้โอ้นั่งซ้อนท้าย
ซ้อนท้าย
เออ
เออ
โอ
ซ้อนท้ายช้างมีเด็กน้อยผู้หนึ่งนั่งคอมอไปนำ
้เข้าใจค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้ ออกลูกมามันก็เบ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เบ่ง2-3 บาทมันหลดคอลอดออกมา ลูกมันตัวน้อยๆนึงเด็ดมันทันได้ถ้วน
อืม
มันออกลูกดูช้างตัวนี้น่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันออกลูกดูซะ
อืม
ลูกบ่ถ้วนบัดนี้ยายก็เลย จับเอา ซะอันลูกมันน่ะ
โอ้ยายเลยไปอั่นอุ้มเอาลูกช้าง
จับมาโอ้ยสิได้กินน่องช้างซะเด้
โอ
เออ้
ยายก็เลยวางเสีย
เออ
เออ
รถหูเมีย
ค่ะ
รถ ไปจับเอาอยู่
อืมฝันจังซี่ฝันดี
นี่ล่ะยายฝันวางสิล่ะ
สุเที่ยเคยฝันบ่คะแนวนี้
บ่เคยฝันเห็นช้างฝันแต่ธรรมดานี่ล่ะ
อืมโดนๆสิฝันเที่ยบ่ค่ะ
โดนๆจังค่อยฝัน
แต่ว่าฝันคิ้ว
บ่ยายก็บ่คิ้วดอก
ว่า50แล้วก็เขา
ยายยังฝันซื่อๆ
อืม แต่ว่าหันตีเอา
อืม
แต่ว่าคันฝันเห็นงูเห็นอิหยังน่ะ อยากคิ้วอยู่เด้
อืม
เห็นพ่อตู้เนี่ยพ่อตู้เมื่อคืนวานนี้ฝันว่าพ่อตู้ ย้ายจากมันย้ายไปหยังเนาะ
อืม
ไปมันหลดเป็นหูเป็นโกนดังอยู่บึนบึนอยู่ย้ายเราไปแข้งหูฟัง
อืม
ไปแข้งหูฟังมันอิหยังดังอยู่ในนี่สัตว์
ค่ะ
เราเอาถุงปุ๋ยไปหุ้มปากหูน่ะ หูเราแล่นออกมาโตบักใหญ่เลยล่ะทอขาแข็งนะ
โอ้แม่ โอ
โตดำๆแล่นออกมามันนี่
้
พอตู้เราว่าเอาย้ายสัตว์ เจ้าถือเอาสัตว์ค่อยเราถือเอา งูตัวนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบ่ตอดคนเด้เอาใส่ในถุงคือจังถุงด่างเขียวนั่นล่ะ รวยไปรวยมาอยู่ในถุงนั่นล่ะ
ครับผม
บัดนี้อั่น ยายเราใจให้แต่ว่ามันบ่ตอดเด้
อืมแต่ว่ามือนี่จับงูอยู่
จับ ทั้งดังทั้งงูนั่นล่ะรวยอยู่ห้องหันใจแวบแวบอยู่
โอ
บัดนี้ยายเรา
้
คือคันแขวเถอะเนาะสัตว์ยายเอามือเด็ดหัวมัน
โอ้
เด็ดหัวมันออกคือหัวปลาซิวนี่แหม่
<laughs> เด็ดออก
ว้ายมันซ้ำมาเด็ดง่ายเลยนะจ๊ะดอก
อืม
เด็ดหัวงูน่ะ
เออ
แต่ว่ามันบ่ตายเด้มันดิ้นอยู่งูน่ะ
เออ
โอ้จ๊ะดอกนั่นล่ะยายฝันนะ
ยายตีเป็นหยัง
โอ้ยยายก็บ่ตีดอกยายตีแต่ฝันเห็นสร้าง
อ่า
อืมเอ้าเด็ดหัวหัวงูนี่สิบ่750ซะบ่
เด็ดคือหัวปลาซิวเด็ดง่ายง่าย
อืมหัวขาดไหม
เด็ด เด็ดปัดออกหัวงูใหญ่น่ะ
อืม
คือ
75แล้วแม่
โอ
คือ้ยายฝันสองรอบนะครับเนาะ
ยสันดอก ยายฝันสองรอบ
อืม
เมื่อคืนวันนี้ล่ะฝันว่า
บัดนี้ยายที่ยายฝันเห็นช้างออกลูกนั่นยายตีเป็นตัวใด
ยายตี91คันสิตี95ก็ได้
91 95
ตีเอาลูกซ้ายขี่ทั้งหลังน่ะ
โอ
บัดนี้มันอ้อกลูกฝันตีเป็น91ก็ได้จ้ะ
คันสามตัวนี่ต้องเป็น
591
591โอ้ยตีคือกันได้แม่
เออ
<laughs> เฮ้ยได้กัน
591
เออไป
เลย
แต่อย่าลืมแม่เอามือไปจับจับนะฮะต้อง
มา
จับกับอัน
จับเอาลูกมันเนาะ
กับ
อ่า
บ่ตีดอกบ่ตี
15
บ่
บ่ตีแม่เอามือจับบ่ตี
อืม
อืม
ตีเอาแต่ 91 เลยเออ
คือว่าได้แล้ว
91 เลย
แสดงว่าโชคอยู่กับแม่ล่ะ591อุ้ยมาตีคืออันหนูก็คิดในใจอยู่เด้แม่
ก็คิดซั่นแหล้วผู้ชายก็เป็นห้าเนาะ
แม่น
สร้างออกลูกก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว91
แม่น
ครับ
อยู่แล้ว
91อยู่แล้ว
เออ บัดนี้คันสิเป็น
591
ตี95ก็ได้จ้ะ
ค่ะ
ตีผู้ชายนั่งขี่ไปน่ะตี95จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ละยาย
โอ้ถือว่าคันได้ฝันเห็นช้างนี่
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
แต่เก่านี่ถือว่าโชคดีเด้ค่ะฝันดีโชคดีเด้ค่ะ
จักยายฝัน
ฝันเห็นช้าง
คันฝันเห็นสร้างมีแต่ว่าคนเว้าขวัญเนาะ
บ่
ยายว่าน่ะ
ถ้าเว้าเรื่องทางแนวทางนี่ คือฝันดีที่สุดเลยฝันเห็นช้าง
เด้ยายเราคิดว่าโอ้คนเว้าขวัญเด้อ
อืม
คันฝันเห็นสร้างได้ยินเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
เออ เขาสิซ่ากันตึมๆหันแดวว่าอันเลขย้ายเขาสามตัว <laughs>
แม่น ซากัน เออ
591
เออ
แม่น
ยายก็ตีจั่งซั่นล่ะ
เนาะ
ตีง่ายคือหยังนี่เด้คันเฮา
ครับ
แม่น
ตีน่ะ
เอาง่ายๆนะแม่
โอ้
เออคัน
เนาะ
ง่ายง่าย
ฝันเห็นช้าง ตีบ่ยากเด้เออบ่คือฝันเห็นแนวอื่น
ตีคือกันเลย สร้างออกลูก อืมออกลูกกับ91อยู่แล้ว
ครับ
เออโอ้ยสันแต่เก่ายายมันสิย้านช้างนี่ย่างนำก้นช้างเนาะ
เนาะ
อืม
ผู้ขี่ก็ขี่ไป
อ่า
ย่างนำก้นไปบัดนี้ไปฮอดหันรถคอยลงคอยลงนอนเบะลง
ครับ
อืม
รถเบ่งคือควายออกลูกนะ เบ่งยายก็ยืนอยู่ทางก้นมันเนาะยายก็เบิ่งเอ้า
อืม
มันเป็นอิหยังบ่มันสิออกลูกบ่ซั่นเขารอดออกมาอีหลี
อืม
อืม
ลูกมันบ่โตใหญ่เด่นบ่ท้วน เพิ่นว่ามันออกลูกดูช้างตัวนี้น่ะ
อืม
มันก็เลยบ่ท้วน มีลูกบ่ท้วนนะ
ค่ะ คือของยินข่าวว่ายายนี่โดนๆสิฝันเที่ยหนึ่งคันฝันนี่สิคิว
เออ แต่ว่าคันยายฝันเห็นงูน่ะคิ้วอยู่เด้
คิวเลยเนาะ
ฝันเห็นงูตายงูนั่นน่ะคิ้ว
โอ้
ยายเคยซื้ออยู่
รอบนี้เด็ดหัวงูเลย
รอบนี้น่ะฝันว่ามันดังวุ่นๆอยู่ในคือจังมันเป็นถ้ำอยู่นะ
อืม
ส่องเข้าไป เห็นคือจังเป็นถ้ำเป็นหู เอาถุงปุ๋ยซุบกึบ
อืม
มันหล่นรวยรวยออกมาว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ผู้พอตู้หลบไปถือมาให้ โอ้งูงูใหญ่งูใหญ่สั่นห้องใส่เราน่ะ เราก็เลยไปจับ
อืม
ถือถุงมัดไม้บ่นะมัดปาก
ได้แล้วนี่เนาะได้ใส่ถุง
วันนี้ยายเราถือเอางูน่ะจึงจะสร้างบ่ย่านทาง
ครับ
เออ
โอ้ยบ่แม่นตัวน้อยๆเด้เท้าขาแข็งพอดำๆ
นี่ล่ะเลขยายเขาแล้วได้ถือ
อืม
ลุย
เอา
ใช่อยู่
ลายลุยลายอยู่ในถุงวันนี้ยายก็ถือไปถือไปมันก็ หัวมันก็อยู่ซั่นล่ะตะวันบ่ตอดเฮา
ครับ
อืม
แลบลิ้นแค่แลดแค่แลดอยู่ยายเราโอ้ใจให้ไว้ซะเด้
<laughs> เด็ดหัว
เด็ดหัวมันออก
ครับผม
เด็ดง่ายง่ายเอามือเด็ดคือหัวปลาซิวนี่แหม่
เด็ดหัวออกเลยโอ้ โอ้แต่ว่าตายบ่เด็ดออกแล้ว
บ่ตาย
บ่ตาย
หันใจแวบๆอยู่งูน่ะ
โอ
<laughs> อืม
นี่ล่ะก็สิบ่ว่ามัน 70
้ คันจังซี่เลขเข้าแล้วยาย
คือไม่ตีเอา
อืม
บ่ตีแต่ว่าอ้างฝันซื่อๆ
ก็
<laughs> ครับ
7 75 70 74เท่านั้น
โอ้นะครับเนาะ
เอาแต่เก้าเอาแต่91กับ 95พอ
อืม
ครับผม
ค่ะแต่ว่าคัน FC อยากกันไว้ก็ให้เพิ่นกันไว้เนาะ
ก็ให้ FC แปลเอา
ฝันเห็นงูเด้ เออฝันเห็นงูนี่ตีง่ายคือกันเด้แม่
ครับ
ไงเห็น
591
งูก็ตีง่ายเด้เออเด็ดหัวนี่ก็ 75 74ล่ะเด้
งูก็ตีไง คันฝันเห็นนั่น มันตายนี่ต้องตี70เลยน่ะอันนี้มันบ่ตายไหม
70
มันบ่ตาย
ไม่ตาย
มันบ่ตายมันหันใจอยู่
มันอยู่ในกระสอบ
ในกระถุง
โอ้แต่
มันก็ย่อยย่อยอยู่ซั่นล่ะมันเอาหัวมันออกแล้วน่ะ
ค่ะคือคันอยู่ในถุงนี่สิเป็นสี่
เออมันสิเป็นเกรดหนึ่ง เฮ้อเกรดสี่โอ้ผู้หญิงเป็นสี่เนาะ
กระสอบกระสอบเนาะบ่กระสอบแหมกระสอบมันสี่เด้อันยินเขาเจ้าเว้านะ
ครับ
ใส่กระสอบใส่นั่นสิมันมักออกเก็ดมันมักเป็นสี่กระสอบ กระสอบใส่ข้าวเฮานี่บ่แม่
กระสอบใส่อันนี้ล่ะ
มันบ่แม่นถุงกระสอบใส่ข้าวเลย ค่ะ เอากะตีเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
จ้า
เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ คุณยาย
จ้า
ครับผม
ค่ะ ตีเป็นตัวใดกะตีเบิ่งเพื่อผู้
เออ ตีไป
ตีแม่นเนาะ
จ้า
ตีแม่นเพิ่นก็ตีเป็นเด้ค่ะ อันนี้คือตีกันไปคร่าวๆเนาะ
แม่น
คือคุณแม่ฝันสองรอบนะครับผม
โซเลกันไป
ฝันช้างกับงูนะครับแต่
นั่นล่ะ
ฝันว่าช้างออกลูก รอบสองฝันว่าได้เด็ดหัวงู
ครับ ครับผม
ฝันว่าเห็นงูใหญ่เอาถุงไปตรง
เห็นงูใหญ่
มันก็เลยลอยออกมาหา
ใหญ่ส่ำใดแม่
ว้าย พอเพีย
พอขานี่บ่ งูเหลี่ยมบ่
พอ จักมันงูหยัง แต่ว่า
คือจั่งงูเหลี่ยมจั่งซี้บ่ ใหญ่ส่ำนั้นบ่
ตัวดำๆ
โอ
แต่ว่าตัวใหญ่เด้
้ ตัวใหญ่แฮง บ่แม่นตัวน้อย
เออ
ตัวใหญ่เป็น
นั่นล่ะ ยายน่ะฝันส่ำนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาก็ลองช่วยกันแปล
คันงูใหญ่ก็ตรงกันหั่นล่ะกับ 95 นะ
591
กับเห็นช้างนะ เด็ดหัวงูใหญ่เนาะ
เด็ดออกมันบ่ตายเลยวะ
คันงูน้อย
คันมันตายน่ะตีง่ายปานหยัง 70
ครับ
แม่น
คันมันตายเลยนะ
แต่มันไม่ตายนะครับเนาะ
อันนี้มันบ่ตาย คันมันตายน่ะตีง่ายเลยวะ
ครับ
ตีเลขน่ะ
ค่ะ เอาจังใดก็ขอบคุณ
จ้า
ครับ
คุณยายหลายๆ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับเนาะ ครับ ฝันสองรอบนะครับ FC ครับผม ฝันสองรอบนะครับ ฝันเห็นช้างออกลูกนะครับผม แล้วก็ฝันเห็นงูนะครับ แม่ไปเด็ดหัวงูนะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับ คือถ้าฝันปุ๊บคือแม่นนะฮะ ปกติแม่ก็ไม่ค่อยฝันนะครับผม ถ้าฝันทีไรเข้าตลอดนะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ